นี่ค่ะ ทุกคนดูวิวงามงามพี่น้องจ้าพามานั่งกินชิวๆนะคะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่นได้สนับสนุนมานะคะ เบิ่งเอาเบิ่งวิวไปก่อนค่ะ ระหว่างรออาหารจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการจ้าพี่น้องจ้ามือนี้นะคะเมนี่กับผ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ มากินอาหารอยู่ชายทะเลค่ะพี่น้องค่ะเมืองวิวหลักล้านพี่น้องเอ้ยคุณน่ะเห็นบ่จ้า แต่ว่าก่อนสิไปกินกะ อันนี้ก็สั่งอาหารเพิ่นสั่งไว้อยู่เด้อจ้ามาแล้วอย่างสองอย่างเนาะค่ะ ก่อนสิกินกะ ขอขอบพระคุณเด้อค่ะ พี่สาวใจดีนะคะทางสวีเดนเพิ่นจ้าเพิ่นว่าเห็นน้องเมนี่เหตุงานมาเมื่อยเพิ่นก็ว่าอยากให้ไปกินหาแนวกินแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นก็ได้อ่าสนับสนุนมานะคะ ให้ได้มากินในมือนี้จ้ะ นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้องจ้า
เอาน้องปอ
เห็นบ่ค่ะมืดๆแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ไอ้นี่มาพาว
ยำนะคะยำผลไม้เนาะ แล้วก็สิมีนี่ล่ะจ้า นี่ล่ะค่ะอยากกินของแสบ มาเด้อจ้านี่ล่ะจ้าของแสบเมนี่ <laughs> เบิ่ง โอเคเห็นบ่คะ ขอให้นะคะก็ขออวยพรให้พี่พี่สาวนะคะ พี่สูนะคะ จากสวีเดนนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเหตุสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา อ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะมาจ้าบัดนี้ไปกินน้ำกันจ้า เอากินจ้ากินจ้า ไม่ปิดปิดทำไร <laughs> ตักเลยจ้าที่รักภาพเพื่อนๆมากินด้วย
เอาตั้งแต่ อืม
กินได้เลยจ้า
เอาเลยเจ๊ขา
เอาเลยจ้าตามสบายเลยนะ อร่อยไหมลูก
เอาอะไรอะลูก อะไรไม่เอาเอาอะไรอีกอะลูกเอาเป็นไฟราย
มีโรตีพร้อมเลยพี่น้องจ้า
ไม่เอาไฟฟ้าและไม่เอาทางเดียวเลย
อืม เป็นจังได
นี่
ไม่กิน
เอามากินเลย <laughs> ตั้งไว้นี่เดี๋ยวเมย์กินเอง เด้อความที่ว่า อยากได้รูปสวยอัน มาเด้อค่ะ แสบๆน้ำกัน นี่แหละของอยากของแสบพี่น้องจ้า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดีจักสิมีอหย่างตอบแทนเพิ่น
อืม
เพิ่นบอกว่าให้ยิ้มเป็นอ่าการตอบแทนว่าสันพี่น้องจ้าเพิ่นบอกเมนี่ไว้เนาะค่ะเนาะ
อืม
แซ่บ รอดนะ
ค่ะ เราจะกินกันหมดไหม ไปเดี๋ยวโป๊ะนึงไปห้าห้อยใส่กัน ไปนั่งพูดห้อยใส่กัน
ไม่ได้เลยล่ะ
ห้อยใส่ประมาณเกยนั่นเก่งเคยร้อยอยู่ตำเคยตำหนำเคย
โอเค
อืม
ไปเที่ยวเกาะไหนอ่ะ
น้าเมย์
ไปจากเกาะไหนอ่ะ
ถึงไหมน้องปอ
น้าเมย์
ครับครับ
พี่ไปจากเกาะไหนอ่ะ
ชีสมันอร่อย
ไม่รู้
โอ้ชีส
กำลังมาครับ
ชีสมันอร่อยจ้าชีสอร่อยอร่อยไหม อร่อยมากไหม
อืม
อืม
วิวหลักล้านเลยจริง
อืมวิวหลักล้าน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยสิคะ
ๆขอบคุณค่
เอาจ้า
อ่า
ะ
มากับหมู่เลยพี่น้องจ๋าม่วนม่วน
อืมความ
ถูกมาเร็ว
แรงตายได้ไหมบัดนี้
แหล่งตายไปเลย
ฟังออกไหมภาษาอีสาน
โอบางคำ
พวกเราไม่ได้ออกไหม
<laughs> เพราะเธออยู่กับอีกับกับลาวไง
ไม่ปวดด้วยหรอเราสายเล็บ
อืม
ไม่เล็บ มันหนาตายมันลึกไงมันอันนี้มันเหลนนะใช่ไหม
ถ้ามาเย็นๆนะพอได้เล่น
จ้า
อืม
น้ำไหม ผ้าแล้วใจรอบหน้า เอาผ้ามาด้วยอืม
อืม
ใช่ใช่ อืมของสดพี่น้องจ๋าแซ่บ เอามะเขือเทศผู้ใดว่ากินแล้วผิวสวยนะเอาไปด้วย
หอยแมงภู่น่ากินมากเลย
นะ อืม
รอบหน้าก็ไปอยากเก็บอ่ะ
อืมมาเด้อจากแก๊งนางฟ้ามาสามมาเด้อจากพี่พี่แก๊งนางฟ้าน้องๆแก๊งนางฟ้า มากินน้ำกันจ้ะ
อืมเป็นไป
อุ้ยน่ากินมากเลย
เนี่ยลูก
อืมไม่ใส่ชีสตรงนี้
ไม่บอกอ้อ
ไม่เป็นไร
ไม่กินน้ำชีส
ไม่เป็นไรพี่ปอกินเอง
ไม่กินน้ำ
อืมให้พี่ปอกินหน่อย
ถามพี่ปอหรือยัง
พี่ปอกินเอง
ระวังนะลูก
เดี๋ยวลงไปนะ
นี่ระวังขึ้นมันถึงนี่ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ลงมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวตกไป
นำมาถ้านำเดือนนะครบนะ
นะเมย์
อืม น้องปล่อยมา
อะไรอ่ะ
นี่น้องมานั่งฝั่งนี้ นี่มานั่งฝั่งนี้
ตำรวจลงไปงมปลาหรือยังนะ
เออใช่
นั่งคนนี้เออ
สดดีอยู่นะ สดไหม
ไม่อยู่นะ
นี่น้ำ
อยู่นะมาแม่
โค้ก ทำไมไม่มีใครกินหอย
กินสิ
กินแล้วต้องซื้อ
เธอทิชชู่มาให้หน่อยสิเธอมีไหมอ่ะ
ตั้งมาเลยลูก เดี๋ยวไปอืม
อืมข้างหลังนี้
อ๋อเนี่ยปลา
น้องหยิบทิชชู่มาเลยลูก
อืมแซ่บไหมน้องจ๊ะ
ไม่ได้แกะเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะเมย์แกะเองลูก เอาไหมนะเมย์แกะ น่าจะเผ็ดกว่านี้อีกหน่อยเนาะ รุ่นเราต้องเผ็ดกว่านี้อีกหน่อย
ไม่แกะ
ไม่ได้แล้วจะมีแสบปาก
เอาเนี่ยไม่แกะ
อืม
ตรงไหนเราออกเยอะนะ อืมได้แล้ว ข้าวเหนียวเดือดได้นี่ อืม แซ่บ
ได้ไหม
ร้อยเลย กินแมลงได้เหรอ
หิวไหม หิวด้วย เวียนรถหาหมองสิกินพี่น้องจ้าไปอีกร้านหนึ่งเพิ่นปิด มันนี่เต้าหาทั้งพี่ ลืมลืมนึกถึงอะไรนะเจ้าถิ่นนี่ไง นอนบายวะ น้องปอ น้องปอถ่ายให้หน่อยดิ ถ่ายใกล้ๆเลยนะ
เอาน้ำมีถ่ายเอา
แล้วค่อยส่งค่อย
ถ้ามีน้ำเต่า
น้ำมีเลือกเอาน้ำมี
ส่งให้น้ามีนะ
ถ้าน้ำเต่า
มันซูมเข้าซูมออกได้นะมี มันปรับแต่งแบบไอสตูดิโออะไรก็ได้
ในในวันนั้น
อะไร
เอา
โรตีเหรอ
โรตีจานนั้นนะ จานที่ เออ
อืม
อย่าลืมส่งให้ด้วยนะอันนี้โรตีเลย
เหมือนกันจ้ะ
มะพร้าวอ่อนเหมือนกันอ๋อ
เบาอ่อน
พูดหนักที่ผายโทรศัพท์
ไม่เหมือน แอมเปล่าโอน
อันแมงผู้เขาตัวใหญ่นะป้านะ
อืม
กินแบบนี้ได้ไหม
ได้
ได้เลย
อืม
มันหอยนางรมมัน
เราก็ นึกว่าหอยนางรม
มันใส่เครื่อง
ผมบอกไม่กินนะ ไม่ได้นะ
ไม่เคยกิน
ยำปูม้าอีกไหม
แม่ต้องเขาออกไปก่อน
สั่งได้เลยปออืมใบ
อิ่มแล้ว
อยากแค่อิ่ม
อืม
โอ้เจ้าเว้นลังไกล
เอาไหมเขาเนี่ย
ไม่เอา
ตั้งแต่ที่บ้านเรามีกระติบข้าวเหนียวแม่ไม่ค่อยนึ่งเหนียวเลย
ตั้งใจอย่าเสียงดัง
อยู่บ้านเราติ๊บ
สิบเจนนะลูกแล้วมีทำมันไม่อยู่สิบเจนเลย
ตั้งใจ
กระติบข้าวเหนียวจากอุบลนั่นนั่น
ทีนี่นะ
ผู้ช่วยและซื้อมาฝากสองอันอันใหญ่ตั้งแต่นั้นก็แทบจะไม่ค่อยได้นึ่งข้าวเหนียวเลย
กินเหมือนหอยแมงภู่ไม่หอยแมงภู่เลย พี่น้องจ้ามาเด้อจ้า
ยกสด
อืม แซ่บ หิวด้วย
พี่กินอิ่มนะถึงก็ปูสาดนอนนะลมเย็นๆ
ลมเย็น เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็ได้จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายกดหน่อยค่ะกดให้แหน่สีแดง